วันนี้ต้องบอกว่าหลายสายตาจับตาไปที่สถานการณ์ทางการเมืองค่ะหลังจากที่ 8 พรรคมีการจรดปลายปากกาเซ็น MOU จัดตั้งรัฐบาลร่วมกันเพื่อที่จะผลักดันวาระหลักทางการเมืองทั้งหมด 23 ข้อนะคะรวมทั้งแนวทางในการทำงานร่วมกัน 5 ข้อด้านนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ยืนยันพรรคก้าวไกลจะเดินหน้าแก้ไขมาตรา 112 นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลลงนามบันทึกความเข้าใจในการจัดตั้งรัฐบาลโดยมีวาระที่ขับเคลื่อนร่วมกันจำนวน 23 ข้ออย่างเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญการปฏิรูปตำรวจทหารกองทัพผลักดันสมรสเท่าเทียมโดยไม่บังคับประชาชนที่เห็นแย้งว่าขัดหลักศาสนาการผลักดันสุราก้าวหน้าโดยพรรคประชาชาติขอสงวนสิทธิ์ในการไม่เห็นด้วยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเหตุผลด้านศาสนา และมีวาระที่จะใช้ร่วมกันค่ะในการบริหารประเทศ 5 ข้อนายพิธากล่าวถึงการยื่นแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่ไม่อยู่ในบันทึกความเข้าใจยืนยันว่าจะมีการทำงานอยู่โดยเป็นการดำเนินการของพรรคก้าวไกลซึ่งมีเจตจำนงเนื้อหากฎหมายตั้งใจทำให้มาตรา 112 ไม่ถูกนำมาโจมตีทางการเมืองและใน MOU เขียนชัดเจนว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันละเมิดมิได้ซึ่งนี่จะทำให้วุฒิสภาสบายใจมากยิ่งขึ้น
ก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าม.112 ก็เป็น1ใน 45 กฎหมายที่พรรคก้าวไกลได้เตรียมยื่นเข้าสภา และพรรคก้าวไกลก็ยืนยันที่จะยื่น แล้วก็ให้มีการพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะในสภานี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ในมุมกลับกันก็ไม่ได้คิดว่าจะสร้างความกังวลใจนะครับ เมื่อมีโอกาสได้พูดคุยกัน บางทีก็อาจจะฟังข้อมูลมาที่ไม่ตรงนะครับ แต่ว่าถ้าได้มีโอกาสพูดคุยกันก็เป็นในทิศทางเป็นแนวทางที่ดีจากที่ได้รับรายงานจากทีมเจรจาของพรรคก้าวไกลเป็นแนวโน้มที่ดีมากครับ
ขณะเดียวกันมีกระแสข่าวดิวลับฮ่องกงเกิดขึ้นนะคะซึ่งเรื่องนี้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่าขอยืนยันเป็นครั้งที่ 502 ว่าพรรคเพื่อไทยสนับสนุนพรรคที่ได้คะแนนเสียงจากประชาชนเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือพรรคก้าวไกลให้เป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาลรวมถึงยืนยันไม่มีดิวลับที่ฮ่องกงด้วยซึ่งพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพรรคก้าวไกลไปจนสุดทางนะคะสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30